เอาไม่ได้ถังมา ถังมันถังปลาอยู่หรือไม่ได้ถังมาน่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ก็มาทำคลิป แนะนำการปลูกชะอมนะคะ เราจะแนะนำตั้งแต่ครั้งแรกในการปลูกแล้วยันเก็บเกี่ยวเลยเนาะ พืชของชะอมเนี่ยค่ะ เป็นพืชที่เราปลูกครั้งเดียว แล้วต้นของเขาเนี่ยจะอยู่ได้ถึง 40-50 ปีเลยนะคะ คือปลูกครั้งเดียวก็สามารถสร้างรายได้ได้เนาะ ที่สวนพี่เนี่ย ก่อนที่เราจะปลูกนะคะ การทำพื้นที่เนี่ย เราจะทำเป็นร่องน้ำค่ะ คือเราจะเอากิ่งชะอมเนี่ยปลูกในร่องน้ำเลย เพื่อการที่ว่าเวลาน้ำ เราให้น้ำเนี่ยมันจะกักเก็บน้ำได้ดี แล้วเวลาที่เราใส่ปุ๋ยเนี่ย มันก็ง่ายต่อการที่เราใส่ แล้วก็ เวลาที่ฝนตก น้ำก็จะขังอยู่ในร่อง ปุ๋ยก็จะไม่หนีไปไหนเนาะ ก็จะอยู่ในร่องน้ำ การเจริญเติบโตเขาก็จะดี แล้วก็ ยอดของชะอมก็จะออกแตกดีค่ะเพื่อนๆ ระหว่างต้นเนี่ยพี่จะ ปลูกระหว่างต้นอยู่ที่50 เซน นะคะ ระหว่าง 50-60 เซนติเมตรได้เลย แต่ระหว่างแถวเดินเนี่ยเมตรหนึ่งนะคะ เพื่อนๆเมตรหนึ่งแล้วหรือเมตร20ก็ได้เนาะ แล้วแต่เนื้อที่ของแต่ละคนนะคะ ชะอมเนี่ยเป็นพืชที่เราอย่าให้มันต้นสูง ถ้ามันสูงมากเนี่ยมันจะไม่แตกยอดให้เรา ยอดมันจะชะลูดยาวเลย เพื่อนๆสังเกตดูว่าถ้าเพื่อนๆไม่ได้ให้ชะอมอยู่ต่ำนะ แล้วมันอยู่สูงอะสังเกตยอดได้เลย ยอดมันจะชะลูดยาวนะ
แมลงอะไรวะตัวเล็ก
แล้วมันก็จะมีหนามที่ฝอยมาก แล้วหนามก็จะแก่
ๆอะ
พี่แนะนำว่าให้เขาอยู่ต่ำๆ ตัดยอดไปแล้วก็แต่งไปเรื่อยๆนะคะ
แมลงอะไรไม่รู้ตัวเล็กๆอ่ะ
แล้วเดี๋ยว
เพี้ยเล็กเหรอ
เขาก็จะแตกยอดให้เราตลอด
โอ้มันต้องฉีดยาแล้ว
เป็นพืชที่ปลูกไม่ยากค่ะ เพื่อนๆปลูกครั้งเดียว การให้น้ำช่วงหน้าแล้งเนาะ ก็ วันเว้นวันก็ได้นะคะ แต่ช่วงหน้าฝนเนี่ยเราไม่ต้องให้ก็ได้เพราะว่า
หน้าแล้งไงเพี้ยขาวมันจะลงแล้วเนี่ย
อาทิตย์หนึ่งฝนตก2วัน3วันเนี่ยมันก็อยู่ได้แล้วนะคะ เพื่อนๆบางคนเนี่ยคิดว่าการปลูกชะอมในร่องน้ำเนี่ยมันอยู่น้ำแฉะได้ไหมอะไร มันอยู่ได้นะคะ ช่วงหน้าฝนเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไม่ขังจนเกินไปขังนี่หมายถึง3อาทิตย์ขึ้นไปนะคะ ขังเหมือนนาข้าวอย่างนั้นนะ3อาทิตย์ขึ้นไป มันไม่เป็นไรนะคะ เพื่อนๆ มันแตกยอดให้เราเนาะ เพราะการทำร่องน้ำเนี่ยมันไม่ได้กักไว้ตลอด แค่กักไว้ ชั่วข้ามคืนหรือ 2-3 วันเนี่ยให้มันอิ่ม แล้วมันก็แห้งไป เช้านี้พี่ก็เก็บ ยอดชะอมเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว หนาวมาเป็นเดือนแล้วเนาะ แล้วก็มีลม ชะอมจะไม่ชอบลมแล้วก็ความเย็นนะคะ ช่วงกลางวันเราถึงจะปล่อยน้ำเขา เราจะไม่ปล่อยช่วงเช้าและช่วงเย็น ยอดชะอมก็ออก เยอะแยะเลยค่ะ เมื่อเวลาที่เราปล่อยน้ำช่วงกลางวันนะมันโดนกระแสงแดดมันปะทะกัน ชะอมจะชอบแสงแดดแล้วก็น้ำ แล้วเขาก็จะแตกยอดให้เรา แต่ก่อนที่หน้าหนาวมันจะแตกยอดนะส่วนนี้เราจะแต่งสาวช่วง ตุลาคมนะคะ ช่วงปลายตุลาคม ปลายฝนต้นหนาวเนาะ ช่วงเดือนนี้จะดี เพื่อนบางคนถามพี่ว่าแต่งสาวในเดือนไหนก็ได้ไหมได้ทุกเดือนนะ เพื่อนๆจะแต่งหน้าฝนหน้าแล้งหน้าหนาวได้ทั้งนั้น แต่พี่แต่งตั้งแต่ตุลาเพราะว่า พอเข้าพฤศจิกาธันวาเนี่ย ลมหนาวมาเนาะ มันจะเป็นช่วงที่ผลผลิต มันน้อยใช่ไหม อันนี้คือการเร่งให้มันออกยอดให้เราในช่วงหน้าหนาว หน้าแล้ง การฉีดฮอร์โมนเนี่ยเพื่อนๆมันเป็น ฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่ช่วยเร่งยอด จะฮอร์โมนสูตรไหนก็ได้ ที่เพื่อนๆจะหมักไว้เองก็ได้เนาะ แต่พี่แนะนำว่าให้ฉีด 7-10 วันฉีดครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ฉีดก่อน 9 โมงเช้า เพราะว่าพืชมันเปิดปากใบ ในช่วงเช้าถึง 9 โมง พอเราฉีดฮอร์โมนไปเนี่ย มันก็ได้รับ พอแสงแดดออกมันก็ไปปรุงแสงแดด มันก็เลยทำให้การแตกยอดได้ดีเนาะ ถ้าช่วงเย็นก็ได้ แต่ถ้าเป็นยอดชะอมเนี่ย พี่แนะนำช่วงเช้าดีที่สุดเลยนะคะ ถ้าถามว่าช่วงเย็นได้ไหมก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ นี่ก็คือ สวนชะอมนะคะ สวนบ้านไร่ เราก็จะเน้นปลูกชะอม แล้วก็เปิดพืชผสมผสานที่เราปลูกไว้กิน มะม่วงปีนี้ออกยอดดีมากเลยค่ะ ออกยอดดี พี่เลยอยาก ฝากเพื่อนๆที่ทำเกษตรนะคะ ว่าการปลูกพืชชะอมเนี่ยก็เป็นพืชอย่างหนึ่งที่อายุยืนยาวเนาะ จะปลูกหน้าไหนก็ได้นะคะชะอมออกได้ทุกหน้าเลยนะคะ เว้นแต่ว่าหน้าหนาวหน้าแล้งเขาจะชะลอการเติบโตสักนิดหนึ่งจาก 100% เนี่ยจะเหลือที่ 70% นะคะ บางคนน่ะไม่อยากแต่งสาวเขากลัวว่าตัดตอไปแล้วชะอมจะตาย บางคนตัดตอไปแล้วก็เกิดอาการตาย พี่อยากบอกไว้อย่างหนึ่งว่า ถ้าเราจะแต่งเขาเนาะเราอย่าไปเอามีดฟันแบบจนเละๆเลยอะจนถากจนเป็นเปลือกที่แบบเปลือกมันเป็นแผลนะเพื่อนๆมันจะทำให้เป็นการ เชื้อราแล้วก็ ตายได้นะคะ บางที่มันก็ไม่ถึงกับตายนะรากที่อยู่ใต้ดินมันก็โผล่ขึ้นมาอีกได้นะคะเพื่อนๆมันก็ตายยากเหมือนกัน แต่ถ้าเราเอามีดไปฟันฟันฟันจนนั่นน่ะ มันก็เป็นสาเหตุที่ให้ชะอมตายฉะนั้นพี่มีคลิปหลายคลิปเลย พี่บอกว่าเวลาแต่งยอดชะอมเนี่ยอย่าให้เขาเนื้อก็ช้ำเนาะเอากรรไกรตัดไปเลย หรือจะเอามีดก็ได้แต่ฟันฟันทีเดียว ฟันทีเดียวให้มันขาดไปเลยนะคะ ชะอมเป็นพืชที่โรคที่กวนที่สุดก็คือจะมี หนอนเขียวเนาะแต่วันนี้มันมีแมลงตัวเล็กๆ เหมือนแมลงเป็นเพี้ยนะมาเกาะที่สวน เพราะว่า มันไม่มีฝนลงมาไงเพื่อนๆ มันไม่มีฝน แต่วันนี้เราก็จะ เก็บยอดให้หมดเลย เพราะเราจะปล่อยน้ำแล้วนะคะ ปล่อยน้ำชะอม เราจะปล่อยให้ชุ่มเลยเย็นนี้นะคะ แล้วเดี๋ยววันรุ่งขึ้นเราก็จะมาฉีดฮอร์โมน สังเกตดูเลยพี่ตัดยอดชะอมไปแล้วพี่ก็จะแต่งไปเรื่อยๆเลยค่ะ เพื่อนๆ ส่วนเราก็จะมีแต่เสียงนกกับเสียงไก่นะคะ เพื่อนๆ เกษตรคนไหนเนาะแนะนำสนใจพี่ก็แนะนำ
หลังจากที่เราเก็บยอดไปแล้วก็ปล่อยน้ำนะคะ เราจะปล่อยช่วงกลางวันค่ะ มันเป็นวิธีการเพิ่มยอดเนาะ เพราะว่าหน้าหนาวหน้าแล้งเนี่ยค่ะ ถ้าเราปล่อยเช้าหรือปล่อยเย็นเนี่ย ความเย็นของอากาศหนาวมันก็ทำให้หดตัว ถ้าเราปล่อยกลางวันเนี่ย มันจะยิ่งทำให้แตกยอดนะคะเพื่อนๆ น้ำพอมันเจอกับแสงแดดเนี่ยค่ะชะอมชอบน้ำและแสงแดดมันก็ยิ่งกระตุ้นให้การแตกยอดได้ดีนะคะ ถ้าเราไปปล่อยช่วงเช้าเนี่ยเหมือนอากาศหนาวๆเย็นๆเนี่ยเราปล่อยไปมันจะไม่ได้ผล ช่วงฤดูหนาวนี่ค่ะเป็นวิธีการที่บ้าน พี่จะทำแบบนี้นะคะ นี่เราจะปล่อยกลางวันปล่อยให้ชุ่มเลย เนาะเดี๋ยวมันโดนน้ำเข้าไปเนี่ยมันก็จะ มีการแตกยอดขึ้นมา เราจะเร่งการแตกยอดในช่วงหน้าหนาวเพราะมันหดตัวไงเพราะว่าชะอมมันไม่ชอบ ลมแล้วก็ความเย็น ยอดมันจะไม่ชะลูดขึ้นเลยมันจะหดตัวเนาะ เราปล่อยน้ำเราจะปล่อยให้ชุ่มเลยแล้วเดี๋ยว วันนี้เราจะปล่อยน้ำให้ชุ่มเลยแล้วเดี๋ยวช่วงเช้าพรุ่งนี้เราจะฉีดฮอร์โมนนะคะ ฮอร์โมนเนี่ยจะสูตรไหนก็ได้เนาะให้ เร่งยอด 7-10 วันแล้วก็ฉีดที เช้าเราจะฉีดก่อน 9 โมงเช้าแล้วเราก็จะหยุดให้น้ำ2 วันนะคะแล้วมันก็จะแตกยอดให้เรา วันนี้เราก็จะปล่อยน้ำ ปล่อยน้ำไม่ชุ่มเลยเพื่อนๆ วิธีการ สวนชะอมที่มันจะแตกยอด เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่มาบอก สู่กันฟังนะจ๊ะ คลิปนี้ก็กราบขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า